เจริญพรโยม วันนี้เป็น วันพระราชทานเพลิงศพ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติวรานุวัตร อดีตเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์วัดบ่อ ซึ่งท่านได้ มรณภาพลงเมื่อ วันที่ 10 กรกฎาคมในช่วงเวลาเที่ยงคืน 55 นาที ซึ่งหลวงพ่อท่านได้ป่วยอาพาธในเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็ได้ดูแลรักษามาตั้งแต่ ปี 2562 จนทุกวันนี้ 2565 ก็ 3 ปีที่ท่านป่วยติดเตียงอาพาธมา ก็ ในนามคณะสงฆ์อาตมาภาพ พระมหาสวัสดิ์จิตตปันโน ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้มอบหมาย ฝากงานไว้ให้เพื่อดูแลพระพุทธศาสนาต่อดูแลวัด แล้วก็ได้ดูแลหลวงพ่อซึ่ง ตอนที่ท่านป่วยอาพาธมา เป็นอย่างดีมาตลอดแล้วก็ ในน้ำใจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นท่านเป็น ครูบาอาจารย์ที่เป็นห่วงลูกศิษย์พระเณรและก็ญาติโยมทั้งหลายอย่างวันนี้ เป็นวันพระราชทานเพลิงศพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในบรรดาพระที่เป็นนิสิต ที่ร่วมเรียนของท่านเพราะว่าท่านเป็นพระที่ ใฝ่ในเรื่องการศึกษาท่านมาบวชตอนมีอายุมาก แต่ท่านได้ศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก แต่ปริญญาเอกนั้นท่านเรียนก็จน ในเทอมสุดท้าย พอท่านป่วยอาพาธไม่สามารถไปสอบป้องกันได้ ท่านก็เลย ยังไม่ได้จบปริญญาเอกแต่ ในเรื่องของท่านทางด้านการศึกษานั้นถือว่าท่านจบปริญญาเอกท่านให้เห็นว่าพระที่อายุ จะมากจะน้อยท่าน70 กว่าปีแต่ท่านยังไปศึกษาเล่าเรียนท่านเป็นตัวอย่างให้พระในวัดบอกของเราว่า ในเรื่องของการศึกษานั้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะความรู้ที่จะนำมาช่วยพัฒนาวัดวาอารามแล้วก็ช่วย ส่งเสริมให้เราไม่ว่าเราจะอยู่เป็นพระหรือจะสึกออกไปเป็นฆราวาส ก็การศึกษาจะทำให้เรามีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อ ในบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าจะเป็น นักเรียนครูอาจารย์ที่หลวงพ่อเคยให้ ธรรมะให้การศึกษาหรือว่าให้ทุนการศึกษาตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดบ่อก็ดีวันนี้ก็ได้มา ร่วมมือกัน ใน วาระสุดท้ายที่จะสลายร่างสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อาตมาภาพในนาม ตัวแทนคณะสงฆ์วัดบ่อในนามเจ้าอาวาสจึงขอ กราบขอบพระคุณพระเถระผู้ใหญ่ที่เมตตาได้มาร่วม ทรงธรรมสังเวช แก่หลวงพ่อพระครูกิติวรานุวัตรและก็ขอขอบคุณน้ำใจญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงานตั้งแต่ต้นจนวันพระราชทานเพลิงศพ ได้นำข้าวของมาช่วยไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหรือว่าน้ำดื่มหรือว่ามาออกโรงทานทุกๆโรงทานก็ในนามคณะสงฆ์ก็ขอขอบคุณในน้ำใจของญาติโยมทุกคนทุกท่าน มาณโอกาสนี้ด้วยขอขอบคุณเจริญพร
ความเคารพขอรับ นาด้วยความเคารพขอรับ ขอรับ กล่าวขอน้อมกราบอาราธนาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงขอรับ โอกาสนี้ หมายรับสั่งที่ 10963 วันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 พระครูกิติวรานุวัตร ประยูร ธรรมวโร อายุ 80 พรรษา 36 อดีตเจ้าวาดวัดบ่อ มรณภาพ เนื่องจากสันนิษฐานโรคปอด ณ วัดบ่อ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 23:50 น.วันอังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 17 นาฬิกา ขอรับพระราชทานน้ำหลวงสงศพ พร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ณ ศาลาอเนกประสงค์ วัดบ่อ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานหีบเชิงชายประกอบศพ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุพิมล เลขาธิการพระราชวัง เจ้าวาดพระรัศมีราชวรวิหารที่ได้อธิบาย ก็จะไปขึ้น ในเจ้าคุณพระสุราช ประธาน เพื่อข้อถวายของพ่อพระคุณของพระสงฆ์ เป็นอย่างสูงกราบความเมตตาพระเดชพระคุณทุกรูปกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ตั้งแต่วันต้นจนกระทั่งถึงวันนี้และก็จะมีโอกาสต่อไป ที่ท่านที่เคารพ จะได้
ภายในเวลาพระเนธามา เราคอยดูแลให้เป็นอาจี หากแม่ที่ใครก็ต้องบังอาจก็มันเลยจะขาดให้โลกแดง โอ้ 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 น่ายังดินแดนแห่งโลพันพระนคร ข้าพเจ้าเอง ทรงพระนามอยู่แล้วว่าพันอากาศ เป็นผู้ที่ดูแลปกปักรักษาพระนครโลพันพระนครแห่งนี้มาเป็นเวลาช้านาน ก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขดี ถ้าพูดถึงเรื่องฤทธิ์เดชเดชาสามารถของข้า พันอากาศแล้วก็ ข้าพเจ้าเอง มีพละกำลังวังชาเหนือยักษ์และอยู่ลงใน มีกำลังวังชาถึง7 ชั้น
พ่อรอง
ปล่อยเถิดพระมารดาลูกไม่มีเวลาแล้วปล่อยสอนลูกเถิด
ถ้าหากว่ามึงไม่รักกูไม่ห่วงกูมึงฆ่ากูซะ
จะปล่อยหรือไม่ปล่อย
ปล่อย
จะปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยกูไป